สวัสดีค่ะ พบกับสมหมาย แฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนชวนชมที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทุกคน จริงๆเราตั้งใจจะมาซื้อเมล็ดชวนชมนะคะ แต่ว่าเจ้าของไม่อยู่ค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ ตอนนี้สวยมากเลย ทุกคนดูสวนที่บุรีรัมย์นี้มีอะไรให้เราดูเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคคตัสชวนชม
ไม่ง่าย
ทุกคนดู
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งน้อยอีก
ไม่ต้องมันเป็นโรคถ้าเป็นโรคมันจะเป็นโรคอะไรคะ โคนเน่าเหรอคะ เขาจะปลูกลงกระถาง มีต้นอยู่ต้นหนึ่งที่แอะท็อปบอกอ่ะ
อ๋อ
คือเขาจะไปเสียบไว้ให้มันขยายไปกับต้นอื่น
ว่านี่ยักษ์ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
ใช่ ยักษ์ญี่ปุ่นลูกครึ่งมั้ง ผู้ใหญ่มากเลย ยักษ์ญี่ปุ่น เก่าแก่มาก
ยักษ์ญี่ปุ่นนะคะทุกคน
ปลูกแค่นี้เองง่าย
ง่ายๆให้มันราก
เราไปดูคุณลุงนะคะ ปลูก
ๆมีวิธียังไงคะ
ก็กดข้างในเนี่ยให้มันแน่นทางนี้ไม่ต้องกดเลยกดแต่ขอบเนี่ย
อ๋อ กดแต่ขอบ
กดแต่ขอบให้มันแน่น มันจะไม่นั่น
ให้มันแน่นไม่ให้มันโยก
ไม่ให้มันโยก
เปลี่ยนดิน รู้ละ นี่ ถั่ว นี่เปลี่ยนดินปีละครั้งเหรอคะหรือยังไง
แล้วแต่ไอ้
แล้วแต่ว่าต้นไหนมัน
อันนี้ด้วยต้องเปลี่ยนใหม่หมดปีที่แล้ว ไม่ได้มี ไอ้ตัวนี้ไม่มีมะพร้าว
อ๋อ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนใหม่หมด ตอนนี้ก็ค่อยหาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่า มันมีดอก แล้วก็มันจะมีเมล็ด
ค่ะ
ต้นไหนไม่มีเมล็ด เราก็เปลี่ยน
อ๋อ ถ้าอันไหนมีเมล็ดก็เอาไว้ก่อน
อ๋อ เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมีเก็บเมล็ดแล้วก็ค่อย
เมล็ดนี้เขียวเองใช่ไหมคะ
เปลี่ยน ฮะ
เมล็ดนี้เขียวเองใช่ไหมคะ
ผสมเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อย่างนั้นแหละ
แกเป็นคนผสมเองใช่ไหมคะ
ผสมเองกันไอ้หลานนี่แบบนี้
เอาอะไรผสมก้าน
มีอะไรเขามีไอ้
ผู้กันหรือไม้จิ้มฟันคะ
แจ้ผู้กันผู้กัน ผู้กัน
ผู้กัน
อืม
ต้องไปดูข้างในนู่นถึงเนี้ยต้นจะสวยเยอะ
ไหนคะข้างใน
ข้างในปะ
ไหน
อ๋อ
นี่ต้นอะไรแค่นั่นเฉย
อันนี้เน้นเมล็ดใช่ไหมคะ
ครับ
ตอไทยส่วนมากเนาะ
ครับ
ส่วนมากตอไทยแล้วก็
ตอไทยตอญี่ปุ่น
อ๋อตอไทยกับตอญี่ปุ่น
ตอไทย ตอญี่ปุ่นนี่ไง
อันนี้ตอญี่ปุ่น
ใช่ตอญี่ปุ่น
ตอญี่ปุ่นแต่กิ่งแม่เนาะกิ่งพันธุ์เป็นกิ่งแม่ไง
ไอ้นี่กิ่งลูกมัน เพราะว่า
ดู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 
อืม
ดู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  ดู เสียบยอด
เสียบยอดนิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียวแล้วดูซิเขามารวมอยู่ในกระถางเดียวดู เพื่อจะทำเมล็ดเห็นไหม นู่น เนี่ย กิ่งชามเราจะไปยากอะไรเราก็มาเสียบเนาะเนาะเรามีกี่กิ่ง
อืม
พวกนี้เราจะเอาไปชำให้มันใหญ่ก่อน
อ๋อค่ะ
เนี่ยตัดให้มันใหญ่ให้มันยาวแล้ว
อันนี้เหรอฮะหรือว่าต้นนี้
นี่ ตัวกิ่งมัน
กิ่ง
ตัวกิ่งนี้
กิ่ง ใช่
เอาไปไว้เป็นตอเหรอคะ
ให้มันใหญ่เป็นตอ
เป็นโตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พวกนี้ก็ตัดเหมือนกันทำเหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
พวกนี้ก็ถ้า
อ
ซื้อมาจากพวกต้นสูงอย่างนี้
ค่ะ
ซื้อมาแล้วก็มันตอนนี้จะมาแตกกิ่ง
อืม
เราก็จะไอ้ ตัดกิ่งให้มันยาว
อันนี้
อืม
<coughs> ไม่ได้ตอนใช่ไหมคะชำต้นไอเนี้ย
ๆครับ
ชำมาใช่ไหมหรือกิ่งหรือเพาะเมล็ดหรืออะไรคะ
ใช่ ชำ
ชำก็คือตัดมาแล้วก็เสียบชำเลย
กับมันจะมี แกบดำ กับทราย
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ผสมกันแล้วก็จะ ตัดอย่างเงี้ยนะตัดนี้ออก
ค่ะ
แล้วก็ไปชำ
แล้ว ไปชำเก็บดำกับทราย
ใช่ แล้วก็ก่อนจะชำก็เอามันจะมีกาวร้อนทานี่ กันเน่า
อืม
อ๋อค่ะ
กันไส้มันเน่า
ค่ะ
กันไส้เน่า
ใช่
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวขอไปดูตรงมุมนู้นเนาะลุง
คุณลุงพาไป
ไปเลย ตามสบาย
เอาตามสบายใช่
ตาม
ตาม
ไหมคะ
สบายใช่ไหมคะ
สบายตามสบาย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปชม กี่มื้อนั่น เมล็ดหนึ่งเมล็ดละกี่บาทอ่ะ
อืม เม็ดหนึ่งก็หลายร้อย
เอฝักหนึ่งยายขอฝักหนึ่งเนี่ยมันต้องพันอะไรที่แก เน้นที่แบบขายเมล็ดเป็นพิเศษอะ โอ้โหเฉือนไปแล้วนะ ยังเอามาเสียบพันอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห เราต้องสะสมมั่งแล้ว นี่มันเป็น
สวนนี้นี่เขาเน้นเมล็ดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เขี่ย
คือถ้าเล่นมานานเขาจะเล่นทรงไม้อย่างนี้แหละ
เหรอ
รากมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นปีๆแล้วไงเห็นไหมมันใหญ่ ตอไผ่นะ
อืม อุ้ยดูอันนี้ รากออกข้างบน ทำไมเขาถึงทำตอไทยอ่ะ
ตอไผ่มันแข็งแรงไง
เหรอ
แล้วการที่เขาจะเพาะเมล็ดอ่ะ มันนานกว่าจะเอาต้นตอแล้วมันกลายพันธุ์เนาะ บางทีมันกลายไปแล้วแต่เนี่ยพวกนี้จะเป็นรุ่น F1 ไง
อืม
อันนี้คือกิ่งแม่ใช่ไหม
อืม
พอฝักออกมาก็จะเป็น F1 ตลอดมันจะไม่เป็น F2 F3 F4 แล้ว
อ๋อ
เพราะว่านี่มันเป็นกิ่งแม่เนาะพอลูกออกมาก็จะเป็น
อ่าฮะ
F1
อือฮึ
เขาจะไม่ผิด F2 เขาจึงต้องเสียบยอดเพราะว่านี่คือกิ่งแม่
อืมแปลว่าที่นี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่น่าเชื่อถือ
เพราะว่าไม่มีต้นเพาะเมล็ดเลยนะ
เออ
ไม่มีต้นเพาะเมล็ดเลยนะที่เขาขายเมล็ดน่ะเห็นไหมความเชื่อถือคือมันเป็นกิ่งแม่ทั้งหมดไง
อ่าฮะ
นี่แหละความน่าเชื่อถือของสวนแห่งนี้คือ กิ่งแม่ทั้งหมด
อืม
แต่ถ้าคุณมาเห็นแบบตอมันเป็นยักษ์ญี่ปุ่นแล้วก็เขี่ยจากต้นมันเลยมันไม่ได้มันจะกลายเป็น F2 แล้วเพราะว่าต้นตอมันก็ F1 มาแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เป็น
แปลว่าถ้าเราอยากได้กิ่งแม่เขาเราก็ต้องซื้อกิ่งเล็กๆที่เขาชำใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละกิ่งแม่
อุ้ยดูต้นนี้สิ นั่นน่ะ ดูตอเล็กแต่ว่า
คือตอเล็กแต่ว่าอันนี้มันหลายปีน่าจะเป็น10 ปีแล้ว
อืม
เพราะว่ามันคนละพันธุ์พอตอมันเล็กอันนี้มันก็จะปูดนี้แหละ10
อืม
ปีแล้วแหละ
ดู
โอ้อันนี้มันก็คือ F1 นี่ไง เนี่ย คือมันเป็น F1 ไปแล้วใช่ไหมมันเป็นต้นของมันเองอ่ะ สวยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ตอนใช่ไหมเนี่ย
ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ต่อกิ่งไม่ได้อะไร
ไม่
อย่างร้อนอ่ะ
เออจะเดินดูไหมอะพอแล้วหรือว่าไปทางนู้นเลยไหม
เดินเดิน เออฮะ
ถ่ายอย่างไวเลย ถ่ายแบบบูทมาก
ทุกคนส่วนใหญ่ต้นก็จะเป็นต้น เหมือนตอนเป็นกิ่งพันธุ์จาก ต้นแม่นะคะแล้วก็มาเสียบกับ ชวนชมพันธุ์ไทยฮอลแลนด์ไทยนะคะ สังเกตจากต้นจะปลูก ทุกคนดู ชยุเลย
แบบไม่เสียบ เนาะ
เหรอ
แต่นี่มันเสียบ
อ๋อตอยักษ์ญี่ปุ่นแต่ว่า แล้วข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
แล้วแต่เขาจะมาเสียบไม่รู้ดอกดกมากนี่
คนตอยักษ์ญี่ปุ่นสวยมากเลยอ่ะ
แต่เนี่ยไม่ได้เสียบไอ้ต้นที่สองต้นที่สาม
อุ้ยนี่ไง
ต้นที่สี่
อันนี้ตอเขาหรือว่าอ๋อเขาเสียบยอดแล้วพี่ทิพย์
เสี ยบยอดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เสียบยอดแล้วอันเล็กๆอ่ะ
เสียบยอดกิ่งแม่ ไอ้นี่มันยักษ์ดำหรือเปล่ามันดำนะ จริงไหม
แต่อันนี้ยักษ์ญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
ยักษ์ญี่ปุ่นนี่มันผสมนี่มันยักษ์ดำตัว บ้านป้ามีหนึ่งต้นยักษ์ดำ อุ้ยตอยักษ์ญี่ปุ่นที่ใหญ่แท้ คือเขามีต้นตอยักษ์ญี่ปุ่นให้เห็นเนาะว่าถ้าเลี้ยงจนโตมันจะเป็นทรงไหน
อืม
คนเขาก็เลยซื้อไง
หืม